ทำไมกดเวฟไม่ได้วะ
วันนี้เรามาเรียนคำศัพท์ภาษาจีนกันนะคะ
ใครก็เป็นเหี้ย
กูอยู่กับ บ้านใครเลี้ยงวัว ไอ้สัส โอ้ fuck เฮ้ย โอ้ fuck ที่หกสิบเหรียญเยอะจังวะหมดร้านแล้วมั้งเนี่ย
มันง่ายมันก็ไม่ใช่เอาหลานดิพี่
เออว่ะ กูพูดอะไรโง่ๆอุ้ย ไอ้เหี้ยควันมาไอ้ smoking ตุย เฮ้ยมันเห็นกูมันได้ยังไงวะตรงเนี้ยเฮ้ยป้า ขอบคุณมาก
เอาไปหาพ่อ
อย่าลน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  อย่าลนเราอย่าลนเราเราอย่าลนเราอย่าลนไม่เอาลนเออไอ้สัส ที่ได้วนทำไอ้เหี้ย เฮ้ยมึงใครเนี่ย โอ้ โอ้ fuck
ฟัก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 
โอ้ shit เห็นซะด้วย โอ้ fuck โอ้ shit ไม่โดนกูวะ แม่งเอ้ย ไอสัตว์เอ้ย
โอ้โห ไอ้
เฮ้ย shit
อืมใจใจ